อ้าวพาเดินป่าพาชมหินสวยธรรมชาติพาลง ดูลงน้ำ ดูห้วยพาดูห้วย พาชมห้วย ดูหินแล้วก็ดูห้วย ลงอ่างน้ำ หลุบหนองนอ กุดซุ่มยะโสธรลงหลุบหนองนอได้พี่น้องมัน พาเที่ยว พาเที่ยวหลุบหนองนอ ชมหินสวยงาม หินสวยงามธรรมชาติ บ้านเรา พาชม พาเที่ยว หลุบหนองนอเอามองเห็นซะก่อน มองเห็นซะก่อน มองเห็นสวย มองเห็นสวยดอกไม้ ธรรมชาติบ้านเฮา วันนะ พาลงอ่างน้ำหลุบหนองนอ พาเที่ยวหาพร้อมหมูวิ่ง เดินป่าพาชมธรรมชาตินี่ผีเสื้อครับ ผีเสื้องาม พี่น้องวันนะ เที่ยวป่าพาชมธรรมชาติบ้านเฮา เดินป่าข้าง หลุบหนองนอ เดินป่าพาชมธรรมชาติบ้านเฮา เดินป่าหน้าฝน พาชมธรรมชาติบ้านเฮา สวยๆโอ้ย สวยงามสวยงาม เดินป่าพาชมธรรมชาติชมหินสวย เบิ่งหินสวยพี่น้องเบิ่งหินสวย พาชมธรรมชาติบ้านเฮา ที่หลุบหนองนอ ชมหินสวยงาม เที่ยวป่าพี่น้องเที่ยวป่า พาเบิ่งป่าสวยงาม เที่ยวป่าพาชมธรรมชาติบ้านเฮาเอา งามมาบนป่า ป่างาม พาชมหนองปลา หนองใหญ่ สวยงามสวยงาม สวยงามธรรมชาติ บ้านเรา สวยงามธรรมชาติบ้านเรา โอ้งามครับพี่น้องงามครับ งามงามงาม มาถึงนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พระอาจารย์ด้วยจะขอบพระคุณอย่างยิ่ง สาธุสาธุสาธุเจริญพร